จัดการเรื่องเล็กๆ ไปถึงเรื่องใหญ่ๆ กับคุณโจ้ ฉวีวรรณ คงโชคสมัย ใน The Organice
สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง The Organice Podcast กันอยู่นะคะ คุณอยู่กับโจ้ฉวีวรรณ คงโชคสมัยค่ะ วันนี้ The Organice Podcast เป็น episode ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ รู้จัก Empathy Gap เหตุผลที่คนกลับคำค่ะ เอ่อ episode นี้นะคะ สนับสนุนโดย Cigna ประกันภัยค่ะ ร่วมสนับสนุนการสร้าง Forward Thinking Community เพื่อให้คุณได้คิดและทำเพื่อชีวิตที่ดีของคุณนะคะ อ่า episode นี้นะคะ เป็นเนื้อหาจากหนังสือเล่มหนึ่งที่โจ้ชอบนะคะ จริงๆก็ชอบ เอ่อ อาจารย์ณัฐวุฒินะคะ เดี๋ยวโจ้หยิบหนังสือแป๊บนึง หนังสือเล่มนี้นะคะ ก็คือหนังสือที่ชื่อว่า The Emotional Man นะคะ มนุษย์อารมณ์ เขียนโดยอาจารย์ณัฐวุฒิ เผ่าทวีนะคะ เอ่อ ก็จะเป็นหนังสือที่พูดถึงเรื่องคำอธิบายของอารมณ์นะคะ จริงๆโจ้ชอบ เอ่อคุณณัฐวุฒิ เผ่าทวี คุณปีเชษฐ์โชติศักดิ์นะคะ ก็จะเป็นคุณหมอเนาะที่อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ได้ดีมากๆเลยนะคะ ทำให้เราได้รู้จักตัวเองนะ ว่าทำไมเราถึงแสดงออกแบบนี้ ทำไมเราถึงรู้สึกนึกคิดแบบนี้นะคะ มันมีเหตุผลมาจากอะไรนะคะ บางทีก็ เอ่อ อธิบายโดยการทำงานของสมองของคลื่นประสาทอะไรแบบนี้เลยนะ แล้วก็อธิบายได้ว่าพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยมันเกิดมาจากอะไร เราคิดอะไรอยู่แบบนั้นนั่นเองนะคะ วันนี้หยิบเรื่องนึงที่น่าสนใจขึ้นมานะคะ ก็คือเรื่องของ เอ๊ะ ทำไมคนเราถึงกลับไปกลับมาได้นะคะ ถึงแม้จะมีคำพูดที่บอกว่า talk is cheap นะคะ การกลับคำพูดเป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายดายนะ เพราะว่าเราเนี่ยเลือกที่จะพูดในสิ่งที่คนอื่นสบายใจนะ ก่อนที่จะรับปากไปอย่างนั้นเนี่ย เราบางทีเราแทบจะไม่ได้นึกถึงตัวเองนะเรานึกถึงคนฟังว่าจะรู้สึกดียังไงถ้าเราพูดคำนี้ออกไป อืม นะ เช่น เช่น โจก็มีคำพูดติดปากเหมือนกันนะ เช่นแบบสบายมากค่ะ ได้เลยค่ะ ยินดีค่ะ อะไรแบบนี้นะคะ ถามว่าตอนนั้นรู้สึกอยากจะ please คนที่มาพูดมาขอความ เอ่อ ช่วยเหลือจากเราไหม ก็ไม่ถึงขั้นนั้น แต่มันไม่ได้ประเมินอะไรเยอะแยะมากมาย เพียงแต่ตอนนั้นเรารู้สึกสบายใจที่เราจะบอกว่า อ่า โอเค ทำได้ อะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเนาะ Talk is cheap ทำให้เราย้อนคิดตัวเองเหมือนกันว่า เอ๊ะ เรา เราพูดไปโดยที่เรารู้สึกว่ามัน มันง่าย เราก็เลยรับปากไปเลยหรือเปล่านะคะ แต่ แต่มีคนจำนวนไม่น้อยเลยนะคะ ที่ตั้งใจรับปากเลยนะ แบบคิดแล้วล่ะ ตั้งใจรับปากอย่างดีเลยนะ แล้วก็คิดว่าจะทำอย่างนั้นจริงๆนะคะ ตอนที่พูดออกไป แต่ผลสุดท้ายเมื่ออนาคตมาถึงนะคะ เขาก็กลับคำโดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจค่ะ ซึ่งพฤติกรรมนี้นะ คุณจอช โลเวนสไตน์นะ นักเศรษฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัย คาร์เนกีเมลอนนะคะ ได้ศึกษาพฤติกรรมนี้ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็ให้คำจำกัดความพฤติกรรมแบบนี้นะคะ ว่าเป็น empathy gap นะคะ หรือดอกเตอร์ณัฐวุฒินะ แปลไว้ว่า empathy gap เนี่ย แปลว่าช่องว่างระหว่างใจเราในวันนี้ แล้วก็ใจเราในวันข้างหน้า อืม empathy gap นะ gap ก็คือช่องว่างนะคะ ช่องว่างระหว่างใจเราในวันนี้ แล้วก็ใจเราในวันข้างหน้านะคะ ไหนมาทำความรู้จักกันดีกว่าว่าเจ้า empathy gap เนี่ยคืออะไรนะคะ empathy gap นะคะ ก็คือความรู้สึกของเราในวันนี้กับวันหน้านะ มันมีช่องแยกอยู่ ช่องห่าง ช่องว่างระหว่างกันอยู่นะคะ แบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ ประเภทแรกนะคะ ก็คือ cold-hot empathy gap นะคะ เป็นช่องว่างที่เกิดจากสถานการณ์นะ จากอารมณ์ร้อนไปอารมณ์เย็นนะ หากเราอยู่ในสถานการณ์ที่นิ่งสงบสบายดีแล้วนะคะ เราจะนึกไม่ออกเลยว่าในสถานการณ์ที่มีความเดือดร้อน จะมีความรู้สึกอย่างไร อืม เช่น ถ้าเราเพิ่งกินข้าวเสร็จใหม่ๆนะคะ อิ่มมากเลย เราจะนึกไม่ออกนะว่าตอนที่หิวจัดๆเนี่ยมันเป็นยังไงกันนะ อืม นะ หรือตอนเนี้ยเรารู้สึกเย็นสบายดีนะ เราก็จะนึกไม่ออกเหมือนกันว่าตอนที่เราแอร์เสียเนี่ยมันจะเป็นยังไง เออ ตอนที่เราไม่มีแอร์เลยอะ ตอนที่แบบพัดลมก็ไม่มีเนี่ย ก็นึกไม่ออก เพราะตอนนี้มันก็สบายดีแล้วใช่ไหมคะ เออ เนอะ อันเนี้ยก็คือ cold hot empathy gap นะคะ ก็คือถ้าเราอยู่ในภาวะที่สบายดีอะ เราจะนึกไม่ออกเลยว่าตัวเรานะ ตอนที่ลำบากอะจะเป็นยังไง อืม นะคะ อย่างที่สองนะคะ ก็คือ hot cold empathy gap อ่า สลับกันนะคะ เมื่อสักครู่เนี่ย cold hot ตอนนี้จะเป็น hot cold นะคะ hot cold empathy gap นะคะ ก็คือช่องว่างที่เกิดจากอารมณ์ร้อนไปเย็น อืม หากเราอยู่ในสถานการณ์ที่อารมณ์เราร้อนอยู่นะคะ ไม่ว่าจะรู้ตัวเรามักจะไม่รู้ตัวนะคะ ว่าตอนนี้เราอารมณ์ร้อน แล้วเราก็จะประเมินผลกระทบจากอารมณ์ร้อนของเราเนี่ยต่ำเกินไป เออ เช่นนะ เราหิวมากเลย แต่เราก็เฉยๆอะ ก็สั่งอาหารตามปกติอะ แต่อาหารตามปกติมาเต็มโต๊ะเลยนะ สี่ห้า อย่างใช่ไหม สั่งมาเยอะจนกินไม่หมด อืม อย่างเงี้ย เนี่ยคือ hot cold ใช่ไหม หรือโกรธ โกรธมากเลย แต่บอกว่าไม่ได้โกรธ แต่ฟาดไปเต็มที่เลยนะ บอกเลิกด้วย อ๋อ <laughs> เอ๊ะทำไมอิน บอกเลิกไปเรียบร้อยเลย แล้วก็ไม่ได้ทันคิดไง ว่าจริงๆแล้วคนที่เขาได้ยิน หรือว่าคนที่นั่งร่วมโต๊ะอาหารด้วย หรือว่า คนที่เป็นแฟนเราเนี่ย พอเราบอกงั้นเลิกกันเลย ตอนนั้นร้อนนะ ตอนนั้นโกรธนะ แต่บอกว่าไม่ได้โกรธ พูดไปเนี่ยก็คิดจริง เลิกเลย อ่า อะไรอย่างงี้ ใช่ไหม เราก็จะฟาดอารมณ์ออกไป ดังนั้น hot cold นะ จะเป็นสถานการณ์ที่พอเรารู้สึกอารมณ์ร้อน แต่เราไม่รู้ว่าเราร้อนขนาดนั้น เราก็จะประเมิน สิ่งที่เราฟาดออกไป เราทำผลกระทบออกไปเนี่ย ได้ต่ำกว่าปกติ อืม เนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ดังนั้นใจความสำคัญของ empathy gap นะคะ ก็คือความสามารถในการเข้าใจอะไรบางอย่างของมนุษย์นะคะ มักเกิดขึ้นในสภาวะที่เรารู้สึกหรือกำลังเป็นอยู่ในขณะนั้น มากกว่านั่นเองนะคะ ก็คือเราจะ เอ่อ เราจะทันความรู้สึกของเราณตอนเนี้ย แต่เราจะไม่ทันความรู้สึกที่มันควรจะเป็นในอนาคต เราจะไม่ทันความรู้สึกของคนรอบข้างที่เราเจอณตอนเนี้ยมันเกิดแกปขึ้น มันเกิดช่องว่างขึ้นนั่นเองนะคะ มันก็เลยเหตุผล มันเป็นเหตุผลหนึ่งนะ ที่ทำให้คนเราณตอนที่รับปากเนี่ย รับปาก เพราะถ้าอยู่ในสถานการณ์ cold-hot empathy gap นะ ก็คือ โอเค คิดว่าทำได้ อืม เพราะว่าตอนเนี้ยรู้สึกโอเคไง แต่ว่าพอถึงสถานการณ์จริงๆอ่ะ อาจจะทำไม่ได้ก็ได้นะ เช่น มีคนมาไหว้วานให้ไปสอนแทนวันพุธ ซึ่งตอนเนี้ยเราสถานการณ์เราโอเค เรานั่งฟังเพลงกินข้าวอยู่ สบายๆอยู่ พอเขามาขอความช่วยเหลือเราก็รับปาก แล้วเราก็คิดว่าเราจะทำได้นะ เออ แต่พอถึงวันนั้นจริงๆอ่ะ เราไม่ทันได้นึกไงว่าเฮ้ยจริงๆวันพุธนี่เราก็ เออใช้ได้เหมือนกันนะ ว่า เออยุ่งใช้ได้เหมือนกันนะ แต่เรารับปากไปก่อน เพราะตอนนั้นเรารู้สึกสบายๆอย่างเงี้ย หรือ เอ่อ ไปสอน วันพุธไปสอนแทนหน่อยสิ แต่ตอนนั้นกำลังหัวร้อนกับอะไรบางอย่าง ใช่ไหม กำลังหัวร้อนกับอะไรบางอย่าง ไม่ได้ เล่ทำไมชอบมา ให้ไหว้วานให้ไปทำอะไร ชอบมาโบ้ยให้ไปทำอะไรนู่นนี่ตลอดเลย ฟาดใส่ซะงั้น ไม่ทันได้คิดเลยนะว่าไอ้คนที่มาขอความช่วยเหลือ เขามาขอดีๆ เออ ก็ไม่ได้คิดอะไรเลย แล้วก็ฟาดออกไป เห็นไหม เนี่ย อย่างเงี้ยนะคะ แล้วพอถึงเวลานะ พอถึงเวลาเป็นไงคะ อารมณ์เย็นลง ก็ไปขอโทษ เดี๋ยวไปสอนให้ก็ได้ กลับไปกลับมาแบบเนี้ย เห็นไหม เพราะว่าสถานการณ์ที่เรากำลังรู้สึกนะ ตอนนั้นมันเข้มข้นกว่า อืม จะบอกว่าอารมณ์ก็อาจจะอารมณ์ก็ใช่ เพราะอันเนี้ยมันคือการบอกเลยว่าอารมณ์ร้อน อารมณ์เย็น อารมณ์เย็น อารมณ์ร้อนนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือหนึ่งในเหตุผลนะ ที่คนเปลี่ยนใจก็คือ empathy gap นะ แต่จริงๆมันมีอีกเรื่องหนึ่งที่ช่วยผนวกกันได้นะ ก็คือกฎ ความจริงมาก่อนจินตนาการ อืม กฎความจริงมาก่อนจินตนาการคืออะไรนะคะ ก็คือ the reality first rule นะคะ reality first rule นะคะ ก็คือ เอ่อ แปลตรงตัวเลยก็คือความจริง ความจริงมาก่อน <laughs> จะทวนทำไมอีกทีนะคะ ถ้าถามพวกเรานะ ตอนที่ ตอนเนี้ยที่เรากำลังฟังพอดแคสต์กันอยู่เนี่ยนะคะ ถามพวกเราตอนนี้เลยว่าเพลงชาติไทยนะ ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทยเนี่ย มีคำไหนที่ร้องเสียงสูงที่สุด อืม มีคำไหนร้องเสียงสูงที่สุดคะ ให้เวลาคิด พลีไหม ทะเลิงประเทศ เอ่อ เป็นชาติพลี ทะเลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย เอ้ย ไม่พลีก็ทวีเนี่ยแหละ ที่จะเสียง เสียงแหลมสุด ถูกไหม เออ เราตอบคำถามนี้ได้เนี่ย เพราะคุณก็เผลอ เผลอฮัมออกมานิดนึงใช่ไหม หรือเผลอร้องออกมานิดนึงใช่ไหม จะมีแค่คนส่วนน้อยมากๆเลยนะ ที่ตอบคำถามเนี้ยโดยที่ไม่ต้องร้องออกมา อ่า คุณเป็นคนส่วนน้อยหรือคนส่วนมากคะ โจ้เป็นคนส่วนมากนะ ตอนที่อ่านหนังสือเล่มนี้โจ้ก็ <laughs> ร้องงึมงำออกมาเหมือนกัน เออ ที่มันเป็นอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามนุษย์เราทุกคนนะคะ ต้องค้นคำตอบออกมาจาก memory cortex ก่อน อ่า คำตอบเหล่านี้มันมีอยู่ในความทรงจำ เราร้องเพลงชาติเนี่ยไม่รู้กี่หมื่นกี่ <laughs> กี่ครั้งเนอะ ร้องแต่เด็กๆนะ ร้องทุกวันเลยนะคะ เออ เนี่ย เราต้องค้นหาคำตอบมาจาก memory cortex ก่อน หรือ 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 อ่ะ ลองยกตัวอย่างกันก็ได้ โจ้ถามคุณ สิงโตหน้าตาเป็นยังไงคะ อ่า คุณก็จะเริ่มขอแป๊บนึง ขอ ขอคิดก่อน ถ้าหลับตาคิดนี่ก็ไม่ผิดปกติเลยนะคะ บางคนเนี่ยวาดออกมาเป็นมือ เอ้ย วาดมือ วาดลงกระดาษออกมานะคะ กระบองเพชรล่ะ หน้าตาเป็นยังไง อ่า อย่างเงี้ย คุณก็จะมีภาพจำใช่ไหม หรือวาดออกมาเนี่ย อย่างเงี้ยเราเรียกว่าเป็น visual cortex นะคะ ก็คือการจำแบบที่เป็นภาพ อ่า ใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยความจำก็มีทั้งแบบที่เป็น memory นะ ก็คือ recall มา เฮ้ย เราเคยทำสิ่งนี้ เราเคยร้องสิ่งนี้ เราเคยรู้จักสิ่งนี้ เราเคยเห็นสิ่งนี้ มันก็จะอยู่ใน memory นะคะ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นตรงหน้านะ ในขณะนั้นเนี่ย เรา เราเนี่ยจะ recall เราจะเรียกเอา memory ทั้งที่เป็น เอ่อ memory เป็นความทรงจำ แล้วก็ลักษณะที่เป็น visual ออกมาได้ยากขึ้น อ่ะ ถ้ามีอะไรอยู่ตรงหน้านะ ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่าง คุณเคยไหมคะ อ่า สมมติกำลังฟังเพลงอยู่ กำลังฟังเพลงหรือกำลังเขียน กำลังอ่านอะไรบางอย่างอยู่ แล้วเพื่อนอยู่ดีก็เดินมา เฮ้ย เที่ยงนี้กินข้าวอะไรดี ปรากฏคุณอ่านอะไรเกี่ยวกับสิงโต คุณอ่านก็จะเผลอตอบไปว่า อ๋อ สิงโต เหมือนแบบ เดี๋ยวก่อนใจเย็น เขากำลังมาถามว่าจะไปกินข้าวไหมหรือกินอะไรดี คุณก็อ่านเรื่องสิงโตคุณก็หันไปตอบสิงโต อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมหรือบางทีอันนี้ก็เหมือนมุกตลกของอ่าพวกตลกคาเฟ่ใช่ไหมเขาก็กำลังร้องเพลงนี้อยู่ร้องเพลงหนึ่งอยู่แล้วก็ถามว่าเอ้ยจะเอาอะไรก็เอาเนื้อร้องของเพลงนั้นนะมาตอบแบบเนี้ย เออเนี่ยค่ะคือตัวอย่างของ reality first บางครั้งเนี่ยเราเผลอรับปาก เพราะว่าเราก็อินกับไอ้คำที่จะต้องพูดกับเขาอยู่ตรงเนี้ยแล้วเราก็เผลอเอาคำติดปากรับปากรับปากไปเนี่ย เพราะ reality ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยมันทำงานก่อนที่คุณจะไปประมวลผลว่าเฮ้ย ตกลงแล้วแบบเอ่อเราวันพุธเนี่ยเราไปสอนแทนเขาได้เปล่าวะ เอ้ยวันพุธเราติดอะไรหรือเปล่าวะเอออะไรอย่างเงี้ยบางทีเรา ไม่ทันได้คิดจริงๆนะเพราะว่าเราอยู่กับ reality ตรงนี้เราอื้อหือเขาอุตส่าห์เดินมาบอกเรางั้นเราก็รับปากไปเลยก็เป็นไปได้ เราไม่ได้ดึงเอาเอ่อสมองส่วนที่เป็น memory cortex หรือว่า visual cortex ใดๆมาประกอบกันเลยอืม อันเนี้ยข้อสรุปของ reality first นะก็คือความจริงที่อยู่ตรงหน้านะคะถือเป็นลำดับสำคัญ แล้วก็ควบคุมความสามารถในการใช้ imagine จินตนาการนะ หรือ memory ก็คือความทรงจำเนี่ย ความทรงจำกับจินตนาการนะแพ้ reality ที่อยู่ตรงหน้านั่นเอง อืม นี่พอเราเห็นละ เราเห็นแล้วว่าทางเจ้า empathy gap นะที่ทำให้เบอร์เบอร์นะหรือว่า reality first rule เนี่ยที่ทำให้เราแบบโอ้ยตอบไปก่อนหรืออะไรเงี้ย มันมีผลมันมีผลนะอย่างเช่นแบบเราอ่าหนึ่งเลยเราอาจจะเป็นคนโลเลนะคนอาจจะมองว่าเราเป็นคนโลเลสองคนอาจจะมองว่าเราแบบ double standard อืม เช่นแบบเฮ้ยกับคนนี้อ่ะเราเห็นคนนี้อยู่ตรงหน้าเราก็เลยตัดสินให้คนนี้ทำแบบนี้แต่ในอนาคตเนี่ยมันอาจจะมีเคสแบบนี้เหมือนกันแต่ว่ามันควรจะใช้เหตุและผลมากกว่า คุณก็ไปใช้ ความจริงที่อยู่ตรงหน้าของณวันนั้นตัดสินอีกก็คือคุณไม่มี standard ใดๆเลยเอาเป็นว่าสถานการณ์ตรงหน้าเป็นยังไงคุณก็เอาตามนั้นเอาตามอารมณ์เอาตามใจณตอนนั้นแบบนี้มันคือ double standard ซึ่งก็เป็นผลเสียใช่ไหมคะทีนี้เราจะมีวิธีการควบคุม empathy gap ตรงนี้หรือว่า reality first rule ตรงนี้ได้อย่างไร อืม มีอยู่สามข้อนะคะ ข้อแรกนะคะให้พยายามนึกถึงความรู้สึกของเราในอนาคตแทนปัจจุบัน อืม ยกตัวอย่างเมื่อสักครู่โจ้พูดถึงการรับปากของวันพุธใช่ไหม แทนที่คุณจะรับปากเลย แทนที่คุณจะใช้ตัวเราณปัจจุบันฉวีวรรณปัจจุบันเนี่ยในการตัดสินว่ามาไปได้ เดี๋ยวไปสอนแทนวันพุธ คุณยั้งนิดนึง แล้วคุณลองคิดซิ เอ๊ะ วันพุธถ้าต้องไปสอนแทนตอนนั้นมันจะเป็นยังไงนะ เอ๊ะ แล้วเรื่องที่จริงๆจะต้องไปสอนเนี่ยมันเรื่องอะไร เราจะ เราจะเริ่มทบทวนไง เราจะเริ่มทบทวน เราจะเริ่มแบบไม่ใช้อารมณ์ แล้วก็ไม่ได้ใช้แฟกต์ที่อยู่ตรงหน้า เป็นตัวนำก่อน ถูกไหม อันนี้ข้อที่หนึ่ง พยายามนึกถึงความรู้สึกของตัวเราในอนาคตแทนปัจจุบันนะคะ อืม วิธีควบคุม empathy gap วิธีที่สองนะคะ ก็คือพยายามนึกถึงคนอื่นดูบ้างนะ ว่าถ้าเขาเนี่ยต้องมาอยู่ในสถานการณ์ของเราเนี่ยจะเป็นอย่างไร อืม ลองเอาคนอื่นมาแทนดูบ้างนะ เฮ้ย ถ้าเป็นพี่เก่ง มีคนมาไหว้วานมาบอกว่า อ่ะ วันพุธไปสอนแทนที พี่เก่งจะทำยังไง ไม่น่ารับปากนะ พี่เก่งไม่น่าจะรับปาก เพราะว่าไม่ใช่อะไร พี่เก่งไม่รู้คิวตัวเอง <laughs> พี่เก่งก็จะมาถามเราก่อนใช่ไหม เออ แล้วทำไมเราไม่เช็คคิวตัวเราก่อนล่ะ ก่อนที่จะรับปากใคร หรือพี่เก่งก็มักจะพูดเสมอว่า เอ้ย มันเป็นเราหรือเปล่าที่พูดเรื่องนั้นได้ดีที่สุด เราก็จะถามคนที่มาไหว้วานก่อนว่า ไอ้วันพุธที่บอกว่าจะให้ไปสอนแทนนะ ให้สอนเรื่องอะไร เออ สมมุติเขาบอก อ๋อ วันพุธไปสอนเรื่อง creativity ให้หน่อย สอนแทนพี่เก่งหน่อย เราก็จะบอก โห creativity มันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องเป็นเราเท่านั้นพูดนะ creativity เราก็ไม่ได้ creative ขนาดนั้น งั้นเราไม่ไป เห็นไหม เออ เราก็จะเริ่มใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์แล้ว พอเรานึกถึงคนอื่นดูบ้างว่าถ้าเขาต้องมาอยู่ในสถานการณ์แบบเนี้ยกับเรา เขาจะใช้อะไรประกอบในการตัดสินใจบ้าง เราจะไม่ได้ใช้อารมณ์แล้ว เห็นไหมคะ อืม อย่างที่สามนะ วิธีควบคุม empathy gap วิธีที่สามคือ เอาความรู้สึกของคนหมู่มากนะ ถ้าคนเหล่านั้นต้องมาอยู่ในสถานการณ์ต่างๆเนี่ย มันจะเป็นยังไง อ่า อันนี้เราลองคิดถึงคนหมู่มากนะ เช่น อ่ะ สมมติสถานการณ์เมื่อสักครู่อาจจะยกตัวอย่างได้ลำบากนะ เพราะมันเป็นเรื่องแบบเฉพาะเจาะจงมากเลย เช่นแบบ เฮ้ย เออ เราเป็นห่วงคนที่เจอสถานการณ์โควิดตอนนี้นะ ตอนนี้เราอะดูแลรักษาตัวเองดีแหละ เราไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรืออะไรพวกนี้ใช่ไหม เราก็อาจจะไม่ได้อินนะกับคนที่เขาลำบากมากๆเนี่ย แต่ถ้าสมมติเราลองคิดนะ แทนคนหมู่มากนะ ถ้าต้องอยู่ในสถานการณ์ ที่จะต้องกลับออกไปทำงานนะ กลับออกไปทำงานแบบปกตินะคะ เราตัวเราเองเราอาจจะบอก โอ๊ย ไม่อยากอะ ออกไปทำงานปกติทำไม ตอนนี้คือแบบ เตัว โรคอ่ะมันยังปกติยังโอเค เอ้ยยังยังเยอะอยู่เลยใช่ไหมถ้าเราเอาตัวเราเองเป็นหลักเนี่ยเราอาจจะบอกว่าเอ้ยเราเราไม่ได้เดือดร้อนอะไรธุรกิจที่เราทำอยู่เนี่ยมัน work from home ได้ เอ่อหลายๆอย่างก็ยังทำได้เพียงแต่อาจจะมีเหงามีเฉาอะไรบ้าง แต่กับคนที่เขางานเขาไม่สามารถที่จะ work from home ได้ล่ะคะ งานที่เขาปกติจะต้องบริการคนจะต้องออกไปในที่ที่คนจะต้องมารับบริการในที่เฉพาะล่ะเป็นยังไง ใช่ไหม เอออันนี้มันก็จะทำให้เราเนี่ย empathy มากขึ้นนะ empathy คนอื่นๆแล้วก็เข้าใจคนอื่นๆได้มากขึ้นไม่ได้ตัดสินจากตัวเราเองเป็นหลักไม่ได้ตัดสินจากอารมณ์ไม่ได้ตัดสินจากสิ่งที่เรามองเห็นแค่รอบตัวของเราตอนนี้เป็นหลักแต่มันจะทำให้เราเนี่ยมองได้กว้างขึ้นนั่นเองนะคะ อืมดังนั้นคุณน่าจะพอเข้าใจเนอะเหตุผลที่คนเปลี่ยนใจเหตุผลที่คนกลับคำในตอนหลังเนี่ยบางทีเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจมาก่อนนะว่าเขาจะกลับคำบางทีเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจมาก่อนนะว่าเขาตั้งใจจะให้คุณเข้าใจผิดแบบนี้แต่มันเป็นเพราะเขามี empathy gap หรือบางทีนะตอนที่เขารับปากตอนนั้นน่ะเขาอาจจะอยู่ในห้วงของ reality first rule อยู่ก็ได้เนอะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเอ่อแต่รู้เรื่องนี้แล้วก็ไม่ใช่ว่าแบบจะหยวนจะโอนอ่อนผ่อนตามเพราะบางคนก็คือโลเลแล้วก็ทำให้เรื่องนั้นเนี่ยเป็นผลเสียกับสถานการณ์โดยทั้งหมดจริงๆดังนั้นก็ต้องมีวิธีควบคุม empathy gap นะคะก็คือนึกถึงความรู้สึกของตัวเราในอนาคตแทนปัจจุบันนะนึกถึงคนอื่นดูบ้างถ้าเขาต้องไปอยู่ในสถานการณ์นี้จะเป็นยังไงคุณจะเริ่มใช้เหตุผลมากขึ้นนะคะคิดถึงความรู้สึกของคนหมู่มากบ้างนะคะว่าถ้าเขาเหล่านั้นจะต้องไปอยู่ในสถานการณ์ต่างๆจะเป็นอย่างไรอันนี้ก็จะทำให้คุณเข้าใจในภาพรวมสภาวะสังคมได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะอืมสนุกเนาะเรื่องเอ่อการเข้าใจผู้คนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญของการจัดการเช่นกันนะคะจัดการอารมณ์ตัวเองจัดการคนรอบข้างนะคะแล้วก็จัดการงานก็จะได้ใช้เรื่องนี้ไปด้วยซึ่งก็เป็นเนื้อหาของ The Organice นั่นเองนะคะแหม Landing Landing The Organice นะคะเจอกันทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะคะก็จะมี episode มาปล่อยแบบนี้หรือว่าถ้าคุณอยากจะตื่นเช้าๆเลยนะ หกโมงครึ่งไปฟังกันใน Clubhouse ก็ได้เช่นกันนะคะจะเปิดห้องตั้งชื่อ The Organice แบบนี้เลยนะคะอยากฟังเนื้อหาอะไรนะคะกดติดตาม เอ่อแล้วก็ feedback กันมาได้นะคะหรือว่าชอบใจเนื้อหาแบบนี้กดติดตามจากทุกแอปพลิเคชันที่คุณใช้ฟังพอดแคสต์ตอนนี้ได้เลยนะคะอยากพูดในสิ่งที่คุณอยากฟังนะแล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับคุณด้วยนั่นเองค่ะวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะโจ้ฉวีวรรณ คงโชคสมัยค่ะ Managing Director บริษัท อาร์ จี บี เจ็ดสิบสอง และ Creative Talk วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ